สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณ krunamfon อีกเช่นเคยนะคะ กับการอธิบายใบกิจกรรมนะคะ ในกิจกรรม สร้างสรรค์ของเรานะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยกลางวันกลางคืนนะคะ เราจะเรียนตั้งแต่วันจันทร์ที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ โดยใบกิจกรรมสัปดาห์นี้นะคะ คุณ krunamfon มีมาฝากเด็กๆ ทั้งหมด 3 ใบกิจกรรมด้วยกันเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูใบกิจกรรมใบแรกกันเลยนะคะ กิจกรรมใบที่1นะคะ คำสั่งมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประนะคะ และระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นในใบกิจกรรมของคุณ krunamfon นะคะ จะมี ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลกของเรานะคะ แล้วก็ดวงดาวที่เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะ ในช่วงกลางคืนนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนตามรอยประข้างล่างด้วยนะคะ กิจกรรมใบที่2ค่ะเด็กๆ คำสั่งมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่กิจกรรมที่ทำในตอนกลางวันนะคะ ไปหาดวงอาทิตย์ แล้วก็โยงเส้นจับคู่กิจกรรมที่เด็กๆทำในตอนกลางคืนนะคะ ไปหา ดวงจันทร์นั่นเอง แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ภาพแรกเลยจะเป็นภาพเด็กๆตื่นนอนนะคะ เด็กๆคิดว่าการตื่นนอนเนี่ยจะเป็น กิจกรรมที่เด็กๆทำในกลางวันหรือกลางคืน เด็กๆก็โยงไปหา ดวงอาทิตย์หรือว่าดวงจันทร์นะคะ ภาพที่2นะคะ จะเป็นการแปรงฟันนะคะ ภาพที่3จะเป็นเด็กๆเล่นชิงช้านะคะ แล้วก็ ภาพที่4นะคะ เป็นภาพเด็กๆนอนหลับพักผ่อนนะคะ ภาพที่5จะเป็นเด็กๆตากเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ภาพสุดท้ายภาพที่6เป็นเด็กๆอ่านหนังสือนิทานบนเตียงนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ กิจกรรมใบสุดท้ายนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ วงกลมภาพสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน และกากบาท หรือใช้เครื่องหมายผิดนะคะ บนภาพสัตว์ที่หากินในเวลากลางวันนะคะ กลางคืนเป็นวงกลม แล้วก็กลางวันเป็น กากบาทหรือว่าเครื่องหมายผิดนั่นเองนะคะ มาดูภาพแต่ละภาพกันเลยค่ะ ภาพที่1นะคะเป็นภาพนกฮูกนั่นเอง ภาพที่2เป็นภาพน้องแกะค่ะ ภาพที่3เป็นภาพ ปลาค่ะ เจ้าปลานั่นเอง ภาพที่4เป็นภาพค้างคาว ภาพที่5นะคะเป็นภาพน้องวัวมอมอนะคะ ภาพที่6เป็นภาพ งู ภาพที่7เป็นภาพแม่ไก่นั่นเองนะคะ แล้วก็ภาพที่8เป็นภาพกบอบอบค่ะ ภาพสุดท้ายเป็นภาพน้องหมาบ๊อกบ๊อกนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใบกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะคะ ที่คุณ krunamfon แล้วก็คุณครูท่านอื่นนำมาฝากเด็กๆนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกับคุณ krunamfon ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปในกิจกรรมต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ